สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรก หากท่านเกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภหรือไม่ หากท่านคาดหวังสิ่งใดท่านจะได้มาไหมหากตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญมากๆท่านสามารถทำได้หรือไม่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีข้อดีๆมาบอกให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านมากๆช่วงเดือนนี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้นแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องของการเงินนะคะ ขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนเป็นอันดับแรกช่วงนี้การงานของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงค่ะและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างมีการจบจากงานเดิมโปรเจกต์เดิมเพื่อเริ่มต้นทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่บางท่านก็จะมีการจบจากสัญญาเก่าๆเดิมๆต่อสัญญาใหม่หรือว่าเซ็นสัญญารับงานใหม่กับลูกค้ารายใหม่กับเจ้านายใหม่หรือท่านใดที่ทำงานประจำนะคะท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเช่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายบางท่านก็ย้ายจากอีกที่ไปทำอีกที่บางท่านก็มีการย้ายโต๊ะย้ายห้องท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่มากก็น้อยจะมีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเป็นช่วงที่ท่านนั้นมีสติมากขึ้นนะคะระมัดระวังการทำงานและการใช้ชีวิตพอสมควรไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นอะไรที่ท่านไม่มั่นใจท่านจะไม่ทำโดยเด็ดขาดนับว่านี่คือจุดเด่นของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงที่ท่านจะใช้ความคิดเยอะและคิดมากพอสมควรคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะเพราะว่าช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างเยอะมีเรื่องให้ท่านนั้นต้องเร่งลงมือทำและเร่งจัดการหลายเรื่องค่ะคนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงต้นเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามช่วงต้นเดือนเหมาะมากๆเพราะว่าอุปสรรคและปัญหาจะน้อยถึงติดขัดมีปัญหาก็จะแก้ไขได้ง่าย หลายสิ่งหลายอย่างจะราบรื่น มีดวงได้รับข่าวดีในช่วงต้นเดือน อาจจะเป็นเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวบางอย่าง มีดวงได้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ การงานของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น เป็นช่วงที่ท่านนั้น ต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ท่านนั้น มักจะได้ทำงานที่ค่อนข้างยาก อารมณ์เหมือนกับว่า งานยากๆต้อง ราศีพิจิก งานง่ายๆคนอื่นจะได้ทำ แต่งานยากมักจะเป็นท่าน และจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเดือนนะคะ แต่ว่าข้อดีท่านมักจะทำสำเร็จ ช่วงนี้ท่านทำงานดีผลงานโดดเด่น ให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงาน หรือว่าในสายงานที่ท่านทำให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้อย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาด คนจะทำให้ท่านนั้น คนจะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง จะมีคนหาทางริดเครดิตท่าน ในช่วงเดือนนี้จุดเด่นของท่านอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าปากมีเสน่ห์ ปากจะให้โชคให้ลาภค่ะ ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง เหมาะแก่การพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ การติดต่อต่างๆจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะ เหมาะแก่การพูดคุยงานดีลงาน เหมาะแก่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ขายงานเดินเข้าหาลูกค้า เหล่านี้ที่บอกมาหากตรงกับท่าน ขอให้ท่านลุยให้เต็มที่ค่ะ ท่านใดที่ค้าขายเช่นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลาง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ลุยให้เต็มที่เลยนะคะ ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น และหากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นใดก็ตาม จงให้เต็มที่อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก เพราะวันข้างหน้าท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เหมาะแก่การสะสมผลงาน ยัง ช่วงนี้คนยังคอยสร้างปัญหา ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและสมาธิให้มากๆ ให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลาย และสร้างพลังบวกให้กับตัวท่านเอง เพราะช่วงนี้ท่านมีทั้งข่าวดีและมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้น มีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขค่อนข้างที่จะบ่อย เป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม เดินทางบ่อยทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นเงินหมุนนะคะ เรียกได้ว่าเข้ามือซ้ายออกมือขวาหมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยทีเดียว เพราะเป็นช่วงที่ท่านจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิก จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง บางท่านหมดเงินไปกับการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้าน หรือมีข้าวของภายในบ้านบางอย่างหายไป หรือว่าแตกหักชำรุดพังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวทีวีตู้เย็นเป็นไปได้หมดเลยนะคะ และเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์โน้ตบุ๊ก บางอย่างซ่อมไม่ได้ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนกันเลยทีเดียว จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้น มีดวงเสียเงินไปกับการดูแลหรือว่ารักษาสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งของที่ท่านตั้งใจจะซื้อสำหรับบางอย่าง หรือบางอย่างต้องซื้อทดแทนของเก่า ท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้มานาน มีดวงหมดเงินไปกับงานด้วยนะคะ เช่น ลงทุนเพิ่มหรือว่าซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานบางอย่างเพิ่มเติม ช่วงนี้รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาค่อนข้างบ่อย บางรายจ่ายท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย แต่ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดและวิตกกังวลใจล่วงหน้าไปเลยค่ะ เพราะช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีโอกาสได้เงินพิเศษ ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินเก่งนะคะ และที่สำคัญหมุนเงินได้มีค่าใช้มีเงินให้ใช้จ่ายกับทุกๆรายจ่ายที่เข้ามา บางท่านได้ผลกำไรจากการค้าขาย บางท่านได้ผลกำไรจากการลงทุนเพิ่ม ช่วงนี้นะคะ บางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินค่ะ เพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จ ขาดเงินจะมีเหตุให้ท่านได้เงิน ได้เงินพิเศษ เงินบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้ บางท่านก็ได้จากงานพิเศษ บางท่านก็มีคนช่วยเหลือ และอย่าได้วิตกกังวลใจเลยนะคะ ทุกๆปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้ การเงินดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนจะไม่มีคำว่า ท่านเงินขาดมือ แต่ว่าจะไม่เหลือเก็บออม ได้เงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเข้ามาดีมากแค่ไหนก็ตาม ท่านจะสังเกตได้เลยว่าในรายจ่ายของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ บรรยากาศภายในครัวเรือนก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ารายจ่ายจะเพิ่มขึ้น โดยรวมไม่น่าวิตกกังวลใจค่ะ เพราะท่านจะแก้ไขได้เสมอกับทุกๆเรื่องทุกๆรายจ่าย แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆ คือระวังอารมณ์ร้อนและปากไวพูดก่อนคิด ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ ให้คิดก่อนที่จะพูดเสมอ ระมัดระวังคำพูดที่แรงๆ ระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมา กลับขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ